การจัดการ partition เราสามารถสร้างหรือแบ่ง partition ก่อนการติดตั้ง Windows Server สองพันสิบหก ได้ด้วยตัวเอง หรือจะให้ Installation Media สร้างให้เราก็ได้นะครับ หาก partition ไม่ปรากฏให้เลือกระหว่างการติดตั้ง เราจะต้องตรวจสอบ driver ของ Disk Controller จากผู้ผลิต แล้วโหลด driver เข้าไปเอง partition จำนวนหนึ่งจะถูกสร้างขึ้นมาโดยอัตโนมัติ จำนวนและชนิดของ partition ที่ถูกสร้างจะขึ้นอยู่กับชนิดของ firmware บนเครื่องคอมพิวเตอร์ว่าเป็น U E F I based ที่ใหม่กว่าและมีความสามารถมากกว่า หรือ BIOS based ที่เก่ากว่านะครับ partition ที่จะถูกสร้างบนคอมพิวเตอร์ที่ใช้ U E F I firmware ได้แก่ Recovery Partition ซึ่งมี Windows Recovery Environment Tools หรือ WinRE อยู่นะครับ E F I System Partition หรือ E S P เป็น partition ที่เครื่องใช้ในการ boot Microsoft Research Partition หรือ M S R ไม่มี Partition I D ใช้ในการบริหารจัดการ Drive Windows Partition เป็น partition หลัก ไฟล์ทั้งหมดของระบบปฏิบัติการจะถูกเก็บอยู่ที่นี่นะครับ แต่สำหรับ BIOS based Computer WinRE จะรวมอยู่ใน System Active Partition ไม่มี E S P และ M S R แต่มี Windows Partition หลักเหมือนกัน นอกจากนี้เราอาจสร้าง Data Partition หรือ Recovery Image Partition เพิ่มเติมก็ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างของ U E F I based Computer กัน นี่คือดิสก์ที่เรามองเห็น ซึ่งสามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้สร้างและบริหารจัดการ partition ได้ เมื่อเรากดสร้าง partition และระบุขนาดทั้งหมดของดิสก์คือ ห้าสิบ กิก Recovery Partition E F I System Partition และ M S R จะถูกสร้างขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และ Windows Partition ก็จะใช้พื้นที่ที่เหลือทั้งหมดของดิสก์นะครับ หากเราระบุเพียง สี่สิบ กิก แนวทางการสร้าง partition ก็ยังเหมือนเดิม แต่ยังเหลือส่วนที่สามารถนำไปสร้าง partition อื่นได้นะครับ หากเราต้องการให้ Installation Media สร้าง partition ให้เรา ก็กด Next ได้เลยนะครับ Installation Media จะสร้าง partition ให้เรา สี่ partition เช่นเดิม ใน Disk Part เรายังเห็น M S R partition อยู่ แต่ M S R จะมองไม่เห็นจาก Disk Management Tools แล้วนะครับ เราจะเห็นเพียง Recovery Partition E F I System Partition และ Windows Partition เท่านั้นนะครับ ต่อมาเรามาดู BIOS based Computer กันบ้าง System Active Partition จะถูกสร้างขึ้นโดยอัตโนมัติพร้อมกับ Windows Partition เราจะมองเห็น สอง partition จาก Disk Part ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง U E F I และ BIOS based ก็จะเห็น partition layout ที่แตกต่างกัน ในกรณีที่เครื่อง boot เข้า Windows Partition ไม่ได้ ระบบจะทำ Automatic Failover มาที่ WinRE Tools นอกจากนี้ WinRE ยังถูกใช้เพื่อรองรับการทำงานของ BitLocker อีกด้วยนะครับ WinRE ถูกเก็บอยู่ใน Recovery Partition สำหรับ U E F I Based และ System Active Partition สำหรับ BIOS Based Computer นะครับ ส่วนไฟล์สำคัญที่ใช้ในกระบวนการ boot ของระบบ เช่น Boot Manager Boot Configuration Database หรือ B C D จะถูกเก็บอยู่ใน E F I System Partition สำหรับ U E F I Based และ System Active Partition สำหรับ BIOS Based Computer นะครับ และในบางครั้งหาก Disk ไม่ปรากฏขึ้นมาที่หน้านี้ เนื่องจาก Driver ของ Disk Controller ไม่มีอยู่ใน Windows Default Driver Set เราก็จะต้องโหลด Driver ของ Disk Controller เข้าไปเองนะครับ ในกรณีนี้ให้เราตรวจสอบ Driver ที่รองรับ Windows Server สองพันสิบหก จากเว็บไซต์ผู้ผลิต หากไม่มีอาจลองใช้ Driver ของ Windows Server สองพันสิบสอง แทนดูก็ได้นะครับ